สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับแซมรถหมดสัญญาเช่ากันอีกแล้วนะครับผม วันนี้แซมมานำเสนอรถหลุดจองอีกหนึ่งคันนะครับผมบอกเลยว่ารีบเลยรีบเลยนะครับ กับราคาแคมเปญโปรโมชั่นนะครับผม สี่ประตูตัวเตี้ย สองจุดสี่ อี ตัวรองท็อปนะครับ รถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นสองพัน นะครับ เป็นแบบมีแคดดี้บอยทรงกระดองเต่าลงเล่มเรียบร้อย ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม หลุดจองนะ รีบเลยนะครับ รถสวยเหมือนเดิมครับผม คันนี้นะ กทสามศูนย์สี่สอง ไม่ใช่ครับ สามศูนย์สี่หก นะ คันนี้เลย หน้า revo ตัว Minor Change นะครับผม เท่าที่แซมเห็นคันนี้สวยที่สุดแล้วนะครับ เท่าที่แซมดูหลังจากนี้ไม่มั่นใจแล้วนะครับ ว่ายังมีคันที่สวยๆอยู่หรือเปล่านะ รีบก่อนรีบเลยจองออนไลน์ได้เลยนะ ดูก่อนหน้าชัดๆนะ นี่นะตัวนี้ เครื่องยนต์ก็ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ คันนี้ยังไม่มีการล้างยังไม่มีการปรับสภาพนะครับ มันก็จะเป็นแบบดินแดงๆหน่อยนะครับ แต่รับรองว่าสวยแน่นอนหลังจากที่ปรับสภาพเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยหัวน็อตตัวนี้ไม่สนิมนะสังเกตไหมครับ เนี่ยหัวน็อตตรงเนี้ยมันไม่ใช่สนิมนะครับ มันเป็นแค่ดินแดงๆเฉยๆนะเนี่ยเห็นไหมเอามือลูบๆไปเนี่ยนี่นะครับ ดินแดงๆเฉยๆนะยี่สิบห้าเดือนหกปีหนึ่งแปดนะครับผมเนี่ยมันแค่ดินแดงๆเฉยๆนะครับผมนี่นะฝาก็เดิมเนี่ยฮะฝาเดิมๆนะครับผมเนี่ยโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะเนี่ยแล้วฝากระโปรงก็ไม่เงานะครับเนี่ยพวกซีลต่างๆก็ยังอยู่ครบนะครับ ไม่มีขาดตอนนะครับนี่เนี่ยนะครับสติกเกอร์เม็ดอาร์คเนี่ยก็ยังอยู่นะฝาเดิมนะครับ เพียงแค่มันยังไม่ได้ล้างเฉยๆนะครับยาแนวตรงเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยสวยอยู่นะเนี่ยตัว L นะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งต้องตัว R นะครับนี่เห็นไหมตัว R นะครับชัดเจน แก้มยังเดิมอยู่เลยครับเนี่ยเนี่ยแก้มหัวน็อตไม่ล้ม แล้วก็สติกเกอร์หรือว่าตาไก่เนี่ยเนี่ยยังอยู่นะ ยังอยู่นะครับ เอานิ้วลูบไปแล้วสะดุดนะครับผมคานไม่เงานะครับ เย็นย้ำมาตลอด คานต้องไม่เงา แต่คันนี้คานออกแดงๆหน่อยเป็นแค่ขี้โคลนขี้ดินนะครับ เนี่ยเนี่ยตัว R ชัดเจนนะเนี่ยหัวน็อตสีดำสนิทนะครับผมเนี่ย mark จากโรงงานยังอยู่เลยเนี่ยนะครับ mark จากโรงงานเนี่ยเนี่ย mark อยู่เห็นไหมครับสีสีอยู่เนี่ยครับสติกเกอร์โตโยต้าเดิมๆนะครับ นี่หัวน็อตไม่ล้มนะครับสีดำสนิทตัว L นะ คานไม่เงานะครับ เนี่ย สติกเกอร์มอกไม่มีรอยแกะเลยนะครับแล้วก็แผ่นเพจหรือว่าบัตรประชาชนรถ ไม่มีรอยย้ำหัวหมุดซ้ายขวานะครับผม เพียงแค่มันดินแดงๆเท่านั้นเองนะ เนี่ย ไม่ใช่สนิมนะครับเป็นดินนะครับย้ำอีกทีหนึ่ง เนี่ยแก้มเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยตาไก่นิ้วรูปๆยังออกแล้วเนี่ยครับ เนี่ยครับ เดิมๆนะครับผม นะขออนุญาตปิดฝานิดนึง อืมอ่ะดูก่อนนี่ นี่นะครับ ยางขอบสิบหกนิ้วนะครับคันนี้ ยางบิสโตนปีสองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่แปดนะครับผมก็เดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว เนี่ยยังหน้ายางยังใหม่อยู่เลยนะ เนี่ยมันนะครับหน้ายางยังใหม่อยู่นะ ลองดูแก้มก่อน ปึ๊บอ่ะ แก้มซ้ายเนี่ย หัวน็อตไม่ล้มนะไม่มีรอยไขนะครับนี่สวย นะครับ อืม ดู ตัว E ตัวรองท็อปนะครับแผงข้างก็เป็นสีออกเงินเงินแบบนี้นะ คอนโซลด้วยมาพร้อม ถุงลมนิรภัยสองลูกนะครับหรือว่า แอร์แบ็ก สองลูกนะให้ดูอีกทีหนึ่งเนี่ยสวยนะนี่ เราลองดู เนี่ย เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะ เนี่ย ซอกเขาก็สวยอยู่เลยนะครับหัวน็อตเนี่ยนะครับสวยอยู่เลยนะครับ นี่ เป็นเบาะผ้านะครับเกียร์ธรรมดาคันนี้นะครับผม วิทยุก็มาตรฐานเลยนะครับ ซี ดี ยู เอส บี นะครับนี่ ยู เอส บี นะครับด้านนี้นะ นี่เกียร์ธรรมดานะครับผมก็มีโหมดมาตรฐานครับ Eco Mode Power Mode ปกตินะครับผมตัวนี้ เนี่ยสำเนาเล่ม ปี สองพันสิบแปด นั่งสองตอนท้ายนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับผม ลำดับที่หนึ่งอาคเนย์แคปิตอลเหมือนเดิมนะ สักหลาดยังสะอาดอยู่เลยนะครับนี่ สวยอยู่ลองดูคานล่างล่างก่อน เนี่ยมันคือดินนะครับเห็นไหมมันคือดินนะ ไม่เป็นสนิมนะเนี่ย มาต่อกันที่ด้านหลังบ้างอ่ะ ทึบเนี่ย สวยงามอยู่นะครับเม็ดยังอยู่ครบนะครับ เม็ดมดยังเต็มอยู่นะแล้วก็มาดู ซอกกระบะบ้างเนี่ยไม่ได้ทำสีมาเห็นไหมครับเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยเนี่ยเม็ดอาร์คเนี่ยครับ สวยนะเวลาเราดูกระบะท้ายเราดูด้านนี้นะ ดูคัสซีหน่อย เห็นไหมครับ ไม่เป็นสนิมนะไม่เป็นสนิมนะสวยอยู่นะครับ อืม นี่ เคลลี่บอยทรงกระดองเต่านะครับผมตัว E ชัดเจนนะครับนี่ สองจุดสี่ E นะ อะลองดูด้านท้ายหน่อย อึ๊บ อ่ะ ด้านท้ายก็จะมีแม็กไลเนอร์ของ Toyota นะครับนี่ ไม่ดู สวยอยู่นะครับเนี่ย เม็ดอาร์คชัดเจนสีแต้มสี mark สี่ แอล นะครับนี่อันนี้มีรอยอาร์คอยู่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งมีไหมนะมีเหมือนกันนะครับ สี่ อาร์ นี่ สี่ อาร์ นะ นี่หน้าตาเหมือนกันซ้ายขวานะครับผม นี่ก็ต้องฟอกนิดนึงนะครับผ้าหลังคานะต้องฟอกหน่อย นะครับ ปิดก่อนอึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวลองก้มดู แหนบเนิมหน่อย เนี่ยเป็นแค่ดีขี้ดินเฉยๆนะ เนี่ยเพาเพลเนี่ยเนี่ย สวยอยู่นะครับ อืม ดูฝั่งนี้บ้างเนี่ยดูถ้อยเสียยังขาวอยู่เลยนะครับถ้าเราล้างเนี่ยแซมรับรองว่าสวย นะครับแต่ถ้าคุณลูกค้ารู้สึกไม่สบายใจก็ผ่านได้นะครับไม่ว่ากันนะแต่แซมดูแล้วไม่หนิมนะ ดู เนี่ยเลขตัวถัง ชัดเจนมาก นี่นะสวยงามนะ นี่มา เนี่ยซอกสวยนะครับเนี่ยสวยงามนะ เนี่ยเนี่ยนะครับซอกกระบะ สวยอยู่นะครับ อ่ะดู เนี่ยเต็มเลยนะ นะ นี่ก็หัวน็อตไม่ล้มนะครับหัวน็อตไม่ล้มนะ สติกเกอร์ลมยางไม่มีรอยแกะนะครับไม่มีรอยสีพ่นแลบมารอบๆนี้นะไม่ได้ทำสีนะเนี่ยเปลี่ยนยางมาก็จากเจ้านี้นะครับ ดู แก้มหน้าขวาสวยงามนะ แผงข้างก็นี่พับไฟฟ้าด้วยนะ ปรับไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกกระจก อัตโนมัติเฉพาะฝั่งคนขับนะครับผม กุญแจรีโมทคันนี้มีสองดอกนะครับครบชุดล็อกล้อไหลแล้วก็กุญแจแคลรี่บอยนะ อ่ะดูเลขไมล์หน่อย อ่าเลขไมล์ เก้าหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบสอง กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะ อืม ก็ปรับได้เนี่ยแล้วแต่ลูกค้าจะปรับ นี่นะปรับได้นี่นะครับผม แล้วก็ด้านซ้ายนี่เป็นแบบ multifunction นะครับเพิ่มเสียงลดเสียง มีเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะรับสายวางสายได้นะนี่ลองเปิดวิทยุนิดนึง อ่ะนี่อ่ะเนี่ยเราเร่งเสียงได้เนี่ย นี่ฮะ สวยงามนะอ่ะเดี๋ยวลองดูซอกประตูหน่อย อ่ะประตูลืมดูเลยเนี่ยสวยอยู่เลยนะครับเนี่ยเล็บจิกไป ปึ๊บ นี่รอยเล็บนะสวยนะครับนี่ สวยงามนะอ่ะดูฝั่งคนขับบ้างนี่เต็มเต็มนะ เดี๋ยวดูอีกสามบานนิดนึงแซมลืมให้ดู อ่ะดูไล่มาเลยนี่ นี่นะ สวยงามนะมาอีกฝั่งนึงลืมให้ดู นะ ภาษี อ่าขาดแล้วต้องต่อให้นะครับไม่ต้องห่วงจะจัดการให้ครับสบายมาก อ่าเนี่ยซอกดูเนี่ย จิกไปเลยเนี่ยสวยนะ เนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ ครบเลย นี่นะ สวยงามนะ อืมดู สวย อืม โอเคนะครับผมเดิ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 มๆนะ ก็คันนี้คันสุดท้ายแล้วนะครับที่แซมว่าสวยอยู่นะครับผม หมดแล้วนะครับแค่หลุดหลุดจากคันนี้นะครับก็ เป็นราคาแคมเปญนะครับจาก สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเหลือ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองจุดสี่ อี ปีสิบแปดเลขไมล์ เก้าหมื่นสองพัน นะครับ ใครสนใจก็ทักมาหรือโทรหาแซมนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับผมอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมหรือรายละเอียดเพิ่มเติม โทรมานะ สวยๆสวยๆคันนี้นะ ลองดูนะครับถ้าไม่ค่อยถูกใจยังไงก็ปล่อยผ่านได้นะครับไม่ว่ากันนะครับผม ล็อตนี้น่าจะเป็นคันสุดท้ายแล้วล่ะที่สวยอยู่นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้นะมาท้ายคลิปฝาก หัวเดี่ยวนิดนึงนะครับหัวเดี่ยว Isuzu D-Max นะครับปี สองพันยี่สิบ เนี่ยครับที่จอดเรียงกันอยู่เนี่ย ราคา สามแสนเก้าพัน นะครับเลขไมล์ แสนห้าถึงแสนเก้านะพวกล็อตเนี่ย สามแสนเก้าพัน นะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมท้ายคลิป ปี สองพันยี่สิบ นะครับสำหรับหัวเดี่ยว แครี่บอยตู้ทึบนะท้ายคลิปฝากไว้ด้วยนะ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับฝากสามศูนย์สี่หกไว้ด้วยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผม ถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์ถ้าเกิดว่าใช่ก็ฝากกดแชร์ด้วยนะไปแล้วสวัสดีทุกคนสวัสดีครับผม